สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันศุกร์ ต้อนรับเดือนใหม่ที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลคึกคักน่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับ ผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่นะครับ ฟุตบอลลีกยุโรปได้แก่ ฟุตบอลเบลเยียมและเดนมาร์กอย่างละหนึ่งคู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่ราย at swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คู่แรกไปกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น หนึ่ง เอ เบลเยียมนะครับ เป็นเกมระหว่างเมเชเรนเปิดบ้านพบคลับบูช เมเชเรนอาจ จะมีทรงบอลที่ใช้ได้ทีมเวิร์กดีนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากศักยภาพแล้วก็เรื่องของเกมรุกพวกเขาดูค่อนข้างฝืดนะครับ วันนี้รับมือกับทางทีมใหญ่อย่างคลับบูชนะครับ ซึ่งผลงานปรีซีซั่นและเกมสองนัดแรกเป็นทางการถือว่าทำได้ดีนะครับ สไตล์การเล่นอาจจะไม่ได้หวือหวามากนักในช่วงนี้ แต่เรื่องของความแน่นอนการยืนระยะต้องบอกนะครับว่ายอดเยี่ยมหวังผลได้ แม้กลางสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่นะครับ แต่เชื่อว่าขุมกำลังมีแข้งสามารถทดแทนกันได้นะครับ แล้วก็วันนี้แกนหลักแนวรุกอย่างโรเมโอแฟมองฮันฟานาเกนและคริสตอฟโซริสพร้อมลงตัวจริงนะครับ ยิ่งมาเยือนแบบนี้พื้นที่เปิดเข้าทางนะครับ ภายใต้รูปเกมที่น่าจะเปิดแลกหมัดกันตลอดนะครับ สุดท้ายเชื่อว่าคลับบรูชจะอาศัยความครบเครื่องที่มีมากกว่า บุกมาเอาชนะเก็บสามแต้มกลับออกไปได้เชียร์คลับบรูชนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับ เป็นเกมระหว่างน้องใหม่เฟเดริเซียเปิดบ้านพบกับโคเปเฮเกน น้องใหม่เฟเดริเซียถือว่าออกสตาร์ทได้หวือหวานะครับ แล้วก็ล่าสุดกำชัยหรูทำให้เพิ่มความมั่นใจพอสมควรนะครับ เรื่องของกำลังใจความฟิตเป็นจุดเด่นนะครับ ยิ่งชนะมาแบบนี้ทำให้มีความคึกคักมากขึ้น วันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับ เจอกับทางโคเปเฮเกนนะครับ ซึ่งชื่อชั้นดูดีกว่านะครับ แต่ยามนี้พวกเขาเจอโปรแกรมเตะค่อนข้างถี่นะครับทำให้ร่างกายกรอบค่อนข้างอ่อนล้านะครับ กลางสัปดาห์เพิ่งเล่นกับดิต้ามาแล้วก็ กลางสัปดาห์หน้ามีเกมหนักเจอกับทางมาโมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าสภาพร่างกายอ่อนล้าและจะมีพะวงเสียสมาธิในเกมกลางสัปดาห์หน้าพอสมควรนะครับรวมถึงผลงานยามออกนอกรังช่วงหลังพวกเขามักเล่นแบบ play safe เน้นผลลัพธ์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ทีมเยือนจำเป็นต้องบุกมาเอาชนะขาดผมแนะเชียร์ทางน้องใหม่เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเชื่อว่าเฟเดริเซียจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดคารังเชียร์เฟเดริเซียนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกยุโรปคืนวันศุกร์ต้อนรับเดือนใหม่นะครับเชียร์คลับ บรูชและเฟเดริเซียขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ